วะลาเกนีลาเกฮาลาเก
อเชื่อเคลียร์
มาชื่อว่าใครยะ
อเชื่อเคลียร์
อันนี้คืออะไร
อันนี้คือ ข่อ ส๊ะ
ข่อ ส๊ะ
ข่อ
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 ส๊ะ
สะ
ข่อ ส๊ะ
ข่อ ข่อ ส๊ะ
ข่อ ส๊ะ
ข่อ ส๊ะ แปลว่า
มะพร้าว
มะพร้าว วันนี้คุณครูคึคึมูนะ คุณครูคึคึมูมาสอนภาษากะเหรี่ยงวันละคำ มาสอนว่ามะพร้าวพูดยังไง
พูดว่าไงนะ
ข่อ ส๊ะ
ไม่ใช่ขอ
อ้าวไม่ใช่ขออ่ะ
ข่อ
ข่อ ส๊ะ
ข่อ
ข่อ
ขะ
ข่อ
เอาอย่างนี้ขะ
ขะ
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 ข่อ
ข่อ
ข่อ ส๊ะ
ข่อ ข่อ ส๊ะ ข่อ ส๊ะ <laughs> พูดชัดไหมครับ จอแรกพูดชัดไหม ข่อ ส๊ะ และข่อ ส๊ะล่ะคืออะไร
ข่อ ส๊ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร
ข่อ ส๊ะไม่รู้จักแต่ ข่อ ส๊ะ ข่อ ส๊ะ ข่อ ส๊ะ
ข่อ ส๊ะ
โอเค <laughs> อย่าลืมไปฝึกท่องตามจอแรกนะครับผม ขอบคุณคุณครูคึคึมูนะครับ <laughs> ตอนนี้เป็นพยาบาลกลายเป็นคุณครูละ ข่อ ส๊ะ
ข่อ ส๊ะ
ข่อ ส๊ะ ห้ามพูดสั้นเนาะ ขอไม่ใช่ ต้องข่อ
ข่อ ส๊ะ
ข่อ ส๊ะ เออ ต้องพูดลากเสียงยาวๆ ข่อ ส๊ะ
ข่อ ส๊ะ
โอเค จะนะ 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 ไอ้เดาะเนาะ ตาปลุพาเดาะ